สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ angular parameter นะครับเพื่อใช้ในการ บิดโมเดลกันนะครับ ก่อนหน้าเราพูดถึงเรื่องของการปรับระยะของ Family โดยใช้ point point offset บ้าง normalize บ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเราสามารถจะใช้ตัว dimension ที่เป็น angular เนี่ยเข้ามาควบคุมการหมุนของ รูปทรงต่างๆนะครับ ทีนี้ในกรณีกรณีสำหรับคลิปนี้เราก็จะเลยเลยจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ Angular ควบคุมว่ามันมีข้อจำกัดหรือมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อทำความเข้าใจก่อนนะฮะ ก่อนอื่นเรามาดูสเก็ตกันก่อนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะทำโมเดลง่ายๆนะครับ สมมติผมยังคง วางโมเดลนี้อยู่บน Curtain Panel Pattern Base เป็นหลักก่อนนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการทำโปรไฟล์ธรรมดาแบบนี้ที่เป็นฟินนะครับ สี่เหลี่ยมธรรมดานะฮะ แต่เราต้องการให้ตรงกลางเนี่ยมันบิดได้นะครับ มันบิดตัวได้ นี่กรณีที่เราจะทำให้มันบิดตัวได้และกำหนดได้ และยังกำหนดความลึกกับความหนาของฟินตามที่เราต้องการได้ เราจะเห็นว่ามันมีเงื่อนไขในการควบคุมหลายตัวมากทีเดียวนะครับผมพบว่าเวลามันมีเรื่องของ rotation อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ และยังมีทั้งตัว lock dimension ทั้งหลายแหล่อีกหลายตัวด้วยกันเนี่ย กระบวนการแบบนี้บางครั้งมันทำให้ตัว constraint หรือเงื่อนไขมัน conflict กันเอง มันวิธีง่ายสุดเราทำยังไง วิธีง่ายสุดก็คือเราจะสร้าง profile อันนี้นะครับ เป็นอีก family หนึ่งนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็โหลดเข้ามาใส่อยู่ใน curtain pattern base นะครับ อันนั้นเป็นวิธีที่เราจะทำกันนะครับ เพื่อ ป้องกันเรื่องของ conflict ของ constraint นะครับงั้นเริ่มต้นเราจะสร้าง fin profile ก่อนนะครับ เอาละผมจะไปกลับไปที่ Revit นะครับ เเราก็จะสร้าง family ใหม่นะครับ new นะฮะ ทีนี้ตัว template ที่เราจะใช้นะครับ จะเป็นการสร้าง profile เพราะเราก็จะไปดูที่ generic model นะครับ แต่โมเดลอันนี้เนี่ย เราจะเลือกเป็น face base นะครับ เหตุที่ต้องเลือกเป็น face base เพราะว่าเราต้องการให้ profile เนี่ยมันสามารถจะไปเกาะอยู่บนระนาบการทำงานที่เราต้องการได้ ใช้อย่างอื่นไม่ได้นะครับ จะใช้ generic model adaptive เอ่อ generic model ธรรมดาก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็น face base นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ open มา นี้สิ่งที่เราจะทำคือเราจะสังเกตเห็นว่าใน template อันเนี้ยมันจะมีตัวโมเดลพื้นซึ่งเป็นซึ่งเป็น face base อันหนึ่งซึ่งเขาทำเป็น dummy ไว้เฉยๆนะครับ เราจะสร้างโปรไฟล์ตรงนี้นะฮะ ผมจะเริ่มต้นจากการสร้างโปรไฟล์ง่ายๆก่อนเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยนะครับ เราก็ใช้วิธีการสร้าง <coughs> ตัว reference plane นะเหมือนปกตินะครับ ผมจะสร้าง สอง เส้นแนวตั้ง นะครับสองเส้น สอง เส้นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ สอง เส้นแนวนอน เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะคุม dimension มันนะครับ ตามปกตินะครับ เราก็จะไปที่ annotate นะครับ ผมใส่ align dimension เข้าไป ตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็วางไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เราจะทำให้เป็น equal นะครับ แล้วก็ใส่ dimension ตัวรวมไป ทำแบบเดียวกันกับแนวตั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ equal นะครับ หนึ่ง สอง เอาละตอนนี้เรามีตัวควบคุมอยู่ สอง ตัวนะครับ ซึ่งเราจะกำหนดให้มันเป็นตัวควบคุมที่กำหนดขนาดของตัวโปรไฟล์ของฟินซึ่งมีความลึกกับความกว้างนะครับนี่เราก็จะสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ง่ายๆ โดยการสร้างเป็น model line ธรรมดานะครับ สี่เหลี่ยมนะฮะ ผมจะเขียนไว้ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะล็อกให้มันติดกันนะครับ เพราะเราต้องการให้ตัวเส้นนี้มันยึดติดกับตัว reference plane เพื่อเพื่อเราจะปรับแต่งตัว reference plane นี่ก็เรื่องปกติสำหรับการทำ family พื้นฐานนะครับ เอาล่ะ เราจะสร้างตัวแปรนิดหน่อยนะครับ โดยที่ตัวแปรแนวนอนอันนี้เราจะตั้งเป็น W แล้วกันนะครับ ว่าเป็นความกว้างผมใส่ W นะครับ เป็น instance parameter นะครับอ่าเป็นเป็น type แล้วกันนะครับ เป็น type parameter นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ตั้งเป็น depth แล้วกันนะตัว d นะครับเป็น type parameter เหมือนกัน เอาละตอนนี้เรามี สอง อัน ผมจะลองปรับค่าไว้นิดนึงก่อนเพื่อเพื่อจะใช้เป็น guideline นะครับผมจะปรับให้ depth มีอยู่ประมาณสัก พัน นะครับ แล้วก็ width สัก สองร้อย ไว้ก่อนนะครับ apply นะครับเราเห็นว่าตัวนี้มันปรับไปนะครับ เสร็จแล้วเรา save อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ save ไว้ ผมตั้งชื่อเป็น fin profile แล้วกันนะครับ โอเค ผมตั้งชื่อเป็น fin profile นะครับ save นะครับ โอเค ผม save ทับไปนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามีตัว profile หนึ่งอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วถัดไปคราวนี้เราก็จะสร้างตัว curtain pattern base เหมือนปกตินะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ new family เหมือนเดิมนะครับนี่ pattern ที่เราจะใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น metric curtain panel pattern base นี่เรื่องปกตินะครับ เราจะใช้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมไปก่อนนะฮะ นี้ในกรณีถ้าเราดูจาก sketch ผมต้องการให้มันมีฟินอยู่ที่ด้านนี้ ด้านข้างนี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูสเก็ตผมจะสร้างฟินด้านนี้นะครับ เอาละสร้างฟินด้านนี้ นี้วิธีการจะทำอย่างไร เริ่มต้นตอนแรกที่เราวาดฟินตัวนี้ตัว center มันอยู่ตรงกลางของโปรไฟล์นะครับมันถ้าเรากลับไปดูที่ Revit นะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจำเป็นจะต้องสร้างตัว จุดมาควบคุมนะครับ วิธีง่ายสุดก็คือผมจะสร้าง จุดซึ่ง offset ขึ้นไปนะครับ offset ขึ้นไปจากแกนนี้นะฮะโอเคเริ่มต้นเราก็ใส่จุดนะครับ ผมมาจุดมา ผม set work plane ซะหน่อยให้เป็นอยู่บน จุดนี้นะครับอยู่ adaptive ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่จุดไป เสร็จแล้วเราก็ move มันขึ้นนะครับ นิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะ control ค่านี้นิดหน่อย จุดนี้จะเป็นจุดอยู่ตรงตรงกลาง ของ profile คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เราก็จะตั้งค่า parameter คุมไว้หน่อยนึง แล้วก็จะผูก parameter กับค่า offset ตรงนี้นะครับ เอาละผมจะตั้งชื่อเป็น fin half depth แล้วกัน นะครับ fin half depth เป็น instant ก็ได้นะครับ เป็น instant นะฮะ โอเค แล้วก็โอเคนะครับ นี้ได้ หนึ่ง อัน ผมจะทำแบบเดียวกับตัวตัวปลายด้านบนนะครับ เริ่มต้นในการจะใส่จุดนะครับ แล้วก็ set work plane ไปอยู่บน แนวระนาบ Z นะครับ เสร็จแล้วก็วางจุดลงไป หลังจากนั้นก็เลือกจุดตัวเดิมนะครับ ขยับมันขึ้นไปนะครับ จริงๆ แล้วค่า offset เราจะไปผูกไว้กับตัวแปร ซึ่งผมมีอยู่แล้ว เมื่อกี้นี้ที่ทำไปคือ fin half depth นะครับ ก็โอเค ตอนนี้เราได้จุดซึ่งสามารถจะควบคุมความสูงได้ครึ่งหนึ่งของความหนาความลึกของฟินที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราต้องการตัวกลาง ตัวกลางเพื่อจะเป็นตัวยึดโปรไฟล์ตัวแล้วก็หมุนได้ใช่ไหมครับ อันวิธีการก็คือเราจะเลือกจุดอันนี้นะครับ เลือกจุดนี้แล้วก็ ใช้ spline through point ตัวนี้นะครับ เพื่อลากเส้น นะครับ ปรับให้มันกลายเป็น reference line นะครับ เสร็จเรียบร้อยผมจะเอาจุดไปวางตรงกลาง จุดไปวางที่ mid point นะครับ จุดนี้แหละจะเป็นจุดที่เราใช้ในการ ควบคุม ตัวโปรไฟล์ตัวนี้ที่เราจะหมุนอยู่ตรงกลางนะครับ เอาล่ะ อันนี้เราได้โปรไฟล์เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะย้อนกลับไปที่ตัว ไอ้ตัว fin profile ตัวนี้นะครับ ผมจะโหลดใส่โปรเจกต์เข้าไป โหลดนะครับ หลังจากเราโหลด ตัว fin profile มาได้นะครับ เนื่องจากตัวกลางเนี่ยเราต้องการให้มันควบคุม rotation ของมันได้ วิธีการก็เราจะต้องใช้เทคนิคของการสร้างเส้นเข้ามาเป็นไกด์นิดหน่อยนะครับ โดยหลักการก็คือเราจะ set work plane ที่นี่ก่อนที่จุดตรงกลางนะครับ เซตแล้วก็เราจะลากเส้นออกมา สอง เส้นให้มันเป็นเส้นแนวตั้งฉากนะครับ หนึ่ง เส้นแล้วก็เส้นตั้งขึ้นมา สอง เส้น ตอนนี้เรามี สอง เส้นนะครับ แล้วก็ สอง เส้นอันนี้ให้เปลี่ยนเป็น reference line ไปนะครับ ถัดไปเราจะล็อกเส้นตัวนี้นะครับ ให้มันติดยึดกับตรงกลางเอาไว้ เพื่อเวลาที่เรามีการ adjust มันจะได้ขยับตัวตามนะครับ วิธีการก็คือเราใช้ align tool เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่จุดนะครับ ให้แน่ใจว่าเป็นจุดนะครับ เลือกที่จุด แล้วก็มาคลิกที่เส้นแนวนอนอันนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ อพอล็อกเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปตอนนี้เราล็อกเส้นนี้ติดอยู่กับเส้นนอนอันนี้นะฮะ ถัดมาเราจะใส่ angle ลงไปที่นี่นะครับ เราก็ทำการเอา angle มาใส่นะครับ ผมก็ไปที่ create นะครับ angular นะฮะ แล้ว angular มาใส่ระหว่างอันนี้กับอันนี้ วางลงไปนะครับ ผมจะวางไว้ไกลหน่อยแล้วกัน ไม่เป็นไรนะครับ พอวางไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ parameter ให้กับตัว มุมอันนี้นะครับ เพื่อเราใช้ในการปรับแต่งนะครับ เราก็สร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมา ผมตั้งชื่อว่า angle แล้วกัน ang นะครับ เป็น instant เพื่อเราจะได้ adjust แต่ละตัวอิสระได้ โอเค ตอนนี้เราจะมีตัว ควบคุม ถ้าเราอยากจะดูว่ามันทำงานไหมนะครับ เราก็ลองไปที่ ตัว family type นะครับ เสร็จแล้วผมจะลองแก้ค่าองศาจาก เก้าสิบ เป็น สี่สิบห้า ลองดูนิดหนึ่ง apply จะเห็นว่าเส้นตั้งเนี่ยมันเป็นตัว adjust นะครับ เราจะใช้เส้นตั้งเนี่ยแหละเป็นตัว ล็อกติดกับโปรไฟล์ที่เราจะเขียนต่อไปนะครับ เอาล่ะ ผมจะกลับไปที่ เก้าสิบ เหมือนเดิมก่อนนะครับ ถัดมาเราจะเอาตัวโปรไฟล์ไปวางนะครับ โดยหลักการคือเราจะวางบนเส้นตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะ set work plane ไว้ที่เส้นตั้งอันนี้นะฮะ พอคลิกไปเสร็จเรา set work plane บนนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะลาก เอา fin profile ที่อยู่ใน Project Browser มานะครับ ลากมาเสร็จปล่อยเมาส์นะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นกากบาท เพราะว่า default มันเป็น place on work on face นะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องการคือเราจะวางบน work plane เราก็เลือกรายการนี้นะครับ work plane เสร็จแล้วก็เอามาคลิกที่นี่ มันอาจจะในกรณีที่ rotation มันไม่ถูกนะครับ เคาะ space bar จนกระทั่ง ตัว profile เราอยู่ในทิศที่เราต้องการ แล้วก็คลิกไป อันนี้ก็ได้ หนึ่ง อัน นะครับ ถัดมา เราต้องการโปรไฟล์ที่หัวท้ายนะครับทำคล้ายๆเดิมนะครับ แต่คราวนี้เราจะไปยึดอยู่กับตัว work plane จะกลายเป็นจุด ที่ปลายทั้งสองข้างแทนนะครับ เราก็เซตนะครับ ที่จุด หลังจากนั้นเราก็ลากเหมือนเดิมนะครับ ลาก fin profile มา แล้วก็ on work plane แล้วก็คลิกลงไป นะครับ ถ้าทิศทางมันถูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ตัว บนสุดตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม set work plane คลิกนะครับ ลาก fin profile มานะครับ แล้วก็ on work plane เหมือนเดิมนะครับ คลิกลงไป ทีนี้เราก็จะได้ profile ที่จะใช้เป็นตัวควบคุมตัวฟินนะฮะเราจะทดสอบนิดหน่อยว่าฟินตัวกลางอ่ะมันหมุนตามที่เราต้องการไหมนะครับ โดยการที่เรา ลองทดสอบใส่ค่าเป็นเช่น สี่สิบห้า จะสังเกตดูนี่มันหมุนตามแล้วนะครับ ตัวกลางจะใช้ได้ละตามที่เราต้องการ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างโมเดล เราต้องการให้ฟินตัวนี้ที่เราโหลดเข้ามาเนี่ย มันไปล็อกอยู่กับความกว้างความยาวที่เราต้องการอันนึงนะครับ เพราะนั้นสิ่งแรกที่เราทำคือความกว้างของตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูพารามิเตอร์ของของใน curtain panel ตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูที่ type parameter ตอนนั้นเรามี half fin half depth อยู่ที่เราตั้งเอาไว้เพื่อจะ control เส้นระดับความสูงตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการอีกอันคือเราต้องเราแทนที่เราจะกำหนดว่าครึ่งหนึ่งลึกเท่าไหร่ เราต้องการกำหนดความลึกมันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็เราจะทำกลับกันนิดหน่อย วิธีก็คือผมจะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อว่า fin depth นะครับ เป็น instance ก็ได้นะครับ เอาไปกลุ่ม dimension เหมือนกันนะครับ โอเค นี้เราจะมี fin depth นะฮะ แต่นี้ fin depth เนี่ย ผมต้องการให้ fin depth นั้นเป็นตัวที่เราใช้ในการกรอกว่าเราจะเอาค่าเท่าไหร่ เช่น สมมติเราบอกว่าเราต้องการพันหนึ่งนะครับ แต่เราต้องการให้ตัว half depth ตัวนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งของ fin depth ใช่ไหมแล้วก็ผูกสูตรเข้าไป ในที่นี้แทนที่เราจะกรอกเอง เราก็ใส่เป็นว่า fin depth นะครับ หารสองนะครับ enter ไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตัว fin half depth เนี่ยมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของ fin depth นะครับนี้เสร็จแล้ว หนึ่ง อันนะฮะ ถัดมาอีกอันเราต้องการความกว้างของฟินใช่ไหมครับ เราก็สร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ new ขึ้นมานะฮะ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น fin width นะครับ เป็น instance เหมือนกัน อยู่ใน dimension เหมือนกัน โอเค นี้ผมจะมี fin width อีกอัน สมมติตั้งตั้งเป็นสัก สองร้อย ไปก่อนนะครับ โอเคไป ทีนี้มันอาจจะดูไม่เหมือนเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว โปรไฟล์ที่เราโหลดเข้ามานี่มันไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับตัวแปรที่อยู่ในตัว curtain panel ตัวที่เรากำลังทำนะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีเลือกไปที่โปรไฟล์ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เราโหลดเข้ามา แล้วเราก็เลือก edit type นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าค่าที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ depth กับ width เนี่ยมันเป็นมาจากตอนที่เราวาดเมื่อกี้นี้ตอนที่อยู่ในตัวที่เราเรียกว่า fin profile นะครับ เราจะผูกตัวแปร depth กับ width เนี่ยเข้ากับตัวแปรที่อยู่ในฝั่งของ curtain panel นะครับ โดยการที่ depth ตัวนี้เราคลิกที่ที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็เอาไปผูกกับ fin depth ส่วน width เนี่ยก็ไปผูกอยู่กับ fin width โอเคงั้นถ้าเราลองโอเคดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้โปรไฟล์มันล้อไปตามความลึกนี่ เราจะลอง adjust ดูเพื่อเห็นไอเดีย สมมติเราเปลี่ยนจากตรงนี้เป็น แปดร้อย นะครับ apply จะสังเกตเห็นว่าขนาดของโปรไฟล์ตอนนี้มันขยับปรับตัวตามที่เราต้องการ เราจะลองปรับความกว้างดูนิดหน่อยว่าทำงานไหมนะครับ apply จะเห็นว่าทุกอย่างมันออกที่ center ละ อันนี้เราก็ถือว่าเราใช้ได้แล้วนะครับ ผมกลับไปที่ สองร้อย เหมือนเดิม apply โดยหลักการถ้ามาถึงขั้นตอนนี้เราสามารถจะ control ตั้งสาม โปรไฟล์นี้ให้มันมีขยับ แล้วก็ปรับความสูงต่ำได้ตามที่ต้องการแสดงว่าอันนี้มาถูกทางแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราก็จะ ทำการสร้างโมเดลนะครับ เราก็คลิกที่นี่นะครับ คลิก control คลิกนะฮะ control คลิก เสร็จแล้วเราก็ create solid form เราก็จะได้โปรไฟล์แบบนี้ง่ายๆนะครับ เรามาทดลองดูนิดหน่อยว่ามันทำงานไหม โดยการไปที่ ตัว family type นะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้จาก เก้าสิบ เป็น สี่สิบห้า ดูนิดนึง apply จะเห็นว่าโมเดลมันบิดตัวนะครับ บิดตัวไปแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนเป็น หนึ่งสามห้า ดู apply นะครับ ตอนนี้โมเดลก็จะบิดไปบิดมาตามที่เราต้องการ เราจะลองเปลี่ยนความสูง fin depth จาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย ดู ดูซิว่าทำงานไหม ตอนนี้ทุกอย่างทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละโอเคไปนะครับ ตอนนี้คือฟินที่เราบิดตัวได้ตามที่เราต้องการละนะครับ เราก็เซฟงานนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะตั้งเซฟนะครับ แต่ผมจะตั้งชื่อเป็น twist fin แล้วกันนะครับ twist fin นะครับ เซฟนะครับ โอเค ผมเนื่องจากผมทำไว้ก่อนแล้ว จะตั้งชื่อเดิมแล้วกัน ตอนนี้เรามีฟินเกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ปรับตัวได้นะครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะโหลดมันใส่ mass model เหมือนเดิมนะครับ โหลดใส่ mass model แล้วเดี๋ยวเราจะ control ด้วย Dynamo กันต่อนั้นสิ่งแรกที่เราทำเนื่องจากผมมีโมเดลอยู่แล้วนะครับ ก็เอาโมเดลตัวเดิม ถ้าดูในคลิปก่อนๆเนี่ยก็เอา mass model ตัวเดิมที่เราทำนั่นแหละนะครับ ผมจะใช้ mass ตัวเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว mass นี้จะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมันนะครับ เราก็จะไปที่ตัวฟินตัวนี้แล้วก็โหลด into project นะครับ พอเราโหลดเข้าไปเสร็จเราบอกโหลดในไฟล์นี้นะครับ เพราะตอนนี้เราเปิดตัว fin profile ไว้ด้วย แล้วก็เลือก ตัว mass model ที่เราต้องการ เนื่องจากผมเคยโหลดแล้วก่อนหน้านะครับ อาจจะขึ้น overwrite ผมก็ overwrite ไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้โมเดลนะครับ ผมจะลองทำให้ดูว่า ผมจะยกเลิกอันนี้ไปก่อนนะครับ กลับไปเป็น no pattern ทีหนึ่ง แล้วผมจะเปลี่ยน pattern เป็น อยู่ใน rectangular นะครับ อยู่ใน rectangle แล้วผมใช้ twist fin ใส่เข้ามา สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือค่า default ของ ของ fin profile ที่ทำเอาไว้นะฮะ แต่เนื่องจากว่า Ugrid ตอนนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ Ugrid ผมทำไว้แค่หนึ่งนะครับ ก็เป็น fin vertical ตรงธรรมดานะครับ ชิ้นเดียวนะฮะ แล้วก็ Vgrid ผมตั้งเป็น สิบห้า นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราได้แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องการถัดไปคือตอนนี้เราจะควบคุม ตัวการบิดตัวเนี่ยผ่านทาง Dynamo แทนนะครับ เราทำยังไงนะฮะ วิธีการก็คือเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปที่ Manage แล้วก็เรียก Dynamo ขึ้นมา โอเค อันนี้ได้ Dynamo นะครับ ผมก็จะ new file ใน Dynamo ตัวนี้สิ่งที่เราทำนะครับ ผมก็จะดึงข้อมูลของ Family Type ที่เราต้องการ ในที่นี้คือ twist fin นะครับ เราก็ขวานะครับ เราก็เลือก Family Type นะครับ ใน Family Type เราก็เลือกตัวที่เราใช้คือ twist fin ตัวนี้นะฮะ เอาล่ะ ดึงไปละ เสร็จแล้วเราต้องการดึงตัว instance ของมันทั้งหมดออกมานะครับ เราก็ใช้ all element นะครับ of family type นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อ สิ่งที่เราได้ตอนนี้ก็คือ list ของฟินทั้งหมดที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ก็คือฟินที่อยู่อันนี้นะครับ ได้มาละขั้นตอนถัดไปคือพอเราดึงมาเสร็จเนี่ยนะครับ เราจะเหมือนเดิมนะครับ เราจะทำให้มันการบิดตัวมันเป็น random นะครับ เราก็จะใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับ คือคือ math dot random list list นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ random นะครับ แต่ในที่นี้เราต้องการ random list เพราะเราต้องการเป็นชุดนะครับ random list ใน random list ตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามี amount นะครับ มี amount เดี๋ยวผมจะขยายนี้นิดนึงก่อนนะฮะเราจะมี amount นะครับ ก็คือปริมาณที่เราจะ random ในที่นี้เราจะต้องเอามาจากปริมาณของตัวตัว family panel ที่เราได้มานะครับ เราก็ง่ายๆเลย แล้วก็ list count นะครับ เพื่อนับจำนวนมา แล้วก็เอา element ตัวนี้มาต่อนะครับ เพราะนั้นเราจะได้ list count ที่นี่เอาไปต่อกับ amount นะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนที่มันจะ list ออกมา ค่า value หนึ่ง สอง นี่ก็คือ minimum กับ maximum นะครับ เราต้องการองศาเท่าไหร่นะครับ ผมจะใส่โค้ดบล็อกไปง่ายๆอัน เริ่มต้นผมต้องการให้องศามีตั้งแต่ประมาณสักสิบองศานะครับ กับไปถึงประมาณ เก้าสิบ แล้วกัน สมมติผมใช้ตัวเลขนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังนะครับ สิบ องศานี่ไปอยู่ที่นี่ แล้วก็ เก้าสิบ ไปอยู่ที่นะครับ หมายความว่าเราต้องการให้ค่า random นี่อยู่ระหว่าง สิบ ถึง เก้าสิบ นะครับ เอาล่ะ ถัดมาต้องใส่ seed นิดนึง seed ก็เป็นเป็นลักษณะที่เป็นค่า control ตัว random มันจะ vary ไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีนี้ผมจะใส่ตัว slider เข้าไปนะครับ นี้ใน Dynamo เวอร์ชันใหม่เนี่ย เราสามารถจะไป double click ที่ input ได้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้มันขึ้น auto complete ว่าจะเอา node ไหนมาใส่นะ ผมก็ double click นะครับ แน่นอนในนี้มันมี number slider อยู่นะฮะ ผมก็เลือกอันนี้ไปนะครับ number slider อยู่ที่นี่ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดู ถ้าเราดูตัวนี้นะครับ ผมปักหมุดไปนิดหน่อย ในจะมีค่า random ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ไปจะสังเกตว่าค่ามันเปลี่ยน เห็นไหมฮะ ค่ามันเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือองศาที่เราจะใช้แหละนะครับ เรียบร้อยละ เอาล่ะ เราจะได้ค่าองศามาชุดหนึ่งตามจำนวนของฟิน ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะ apply องศาเนี่ยเข้าไปกับตัวฟินในการบิดตัวใช่ไหมครับ เราก็ใช้ node พื้นฐานเลยนะครับ คือ set parameter นะครับ by name นะฮะ parameter by name element มาจากไหนนะครับ element ก็มาจาก list อันนี้นะครับ list ของ all element อันนี้ลากมาต่อที่นี่นะครับ นี่ก่อนที่จะทำงานต่อเนี่ยบางทีถ้าเกิดสคริปต์เรามีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น manual ก่อนนะครับ ก่อนจะดำเนินการต่อ ตัวถัดไปคือ parameter name นะฮะ parameter name คืออะไร parameter name ก็ผมจะใส่ string เข้าไปนะครับ parameter ตัวนี้ก็คือมุมนั่นเอง ผมตั้งชื่อตัวแปรว่า ang นะครับ เอา ang ไปต่อ value มาจากไหน value จะมาจากตรงนี้นะครับ number ที่เราได้จาก random นี่แล้วก็จับตัวนี้ต่อเข้าไป ทำแค่นี้เนี่ยเราจะ control ตัว rotation ของฟินได้แล้วนะครับ เราลองดูนิดหนึ่ง ผมจะย่อนี้ให้เล็กนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลอง run ดูในที่นี้นะครับ เอาละผมจะ pan ตัวนี้ไปนิดหนึ่งโอเคนะครับ ทีนี้ผมจะ run ตัวนี้นะฮะ พอเรา run ตัวนี้เสร็จจะสังเกตเห็นว่า rotation มันจะแกว่งตัวนะครับ มันก็จะแกว่งตัวไปมาแล้วแต่ว่าเเราตั้งค่า random ไป ค่ามันก็จะแกว่งไป ผมจะลองเปลี่ยนค่า seed ดูนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนค่า seed ดูนิดนึง run ใหม่นะครับ เราจะเห็นว่าตัวมันก็ปรับไปปรับมานะครับ ทีนี้เพื่อเนื่องจากว่าเราต้องการให้ตัวฟินเนี่ยมัน adjust ตัวมันด้วยนะครับเราก็มี width กับ depth ใช่ไหมครับ นี่ถ้าเราจะ control ค่ามันนิดหน่อย เอาละเราก็ขยายตัวนี้มานิดนึงนะครับ ผมอยากจะ control ค่าความลึกความหนามาหน่อยนึงนะฮะ เอาละโอเค วิธีง่ายๆก็คือผมจะสร้างตัว set parameter มาอีก สอง ตัวนะครับ ในทีนี้เราก็ copy อันนี้ไป copy นะครับ คู่หนึ่งแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะฮะ สิ่งที่ผมต้องการคืออันแรกคือ fin depth นะครับ fin depth เอา value ออกก่อน เอา value ออกก่อนนะครับ อีกอันเป็น fin width นะครับ โอเค ทีนี้ value ที่เราจะใส่สำหรับ สอง ตัวนี้ ผมจะทำง่ายๆก่อนตอนนี้โดยการทำแค่ใส่ค่าลงไปด้วย slider ธรรมดานะครับ ผมก็ไปที่ value ตรงนี้นะครับ double click ไปนะครับ ผมเลือกเป็น integer slider แล้วกันนะฮะเอา integer slider มาวางตรงนี้นะครับ เอาละทีนี้พอเราได้ integer slider นะครับ ผมจะตั้งค่านิดหน่อย ผมต้องการให้ขั้นต่ำสุดของอตัว ความเดี๋ยวผมย้ายตัวนี้ไปนิดนึงนะครับ มัน arrange กันใหม่มาใกล้ๆนี้นิดนึง โอเค fin depth ตัวนี้ผมต้องการให้ต่ำสุดอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะครับ สูงสุดตอนนี้ตั้งไว้ประมาณสัก สองพัน แล้วกัน step ต้องการทีละ สิบ เซนก็ใส่เป็นร้อยหนึ่งนะฮะ นี่ตั้งค่าไปก่อน เปลี่ยนชื่อซะหน่อยประกันพลาดนะครับ อันนี้ชื่อว่า fin depth นะครับ จะได้จำได้นะครับ ผมจะ copy ตัวนี้มา แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อที่ value ของอันนี้นะครับ เราจะ control fin width ตัวนี้ เปลี่ยนชื่อซะหน่อย อันนี้เป็น width นะครับ โอเค width ที่เราต้องการ สมมติว่าผมต้องการ width ตั้งแต่ประมาณ ห้า เซนไปจนถึงประมาณสัก สี่ร้อย สมมติประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว step ตั้งไว้สัก ห้าสิบแล้วกัน ตอนนี้อาจจะ vary นิดหน่อยนะฮะ เอาล่ะ นี้ตั้งค่า เราจะมาปรับทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้เราปรับค่าไว้ก่อนอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ fin depth ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย สมมุตินี้แล้วกันนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้ถ้าเรารันใหม่นะครับ ถ้าเรารันใหม่ ผมจะเซฟตัวนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับ เซฟไฟล์นี้ไว้ ผมตั้งชื่อว่า twist แล้วกันนะฮะ โอเค นะครับ นี้พอเซฟไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองรันดูนะครับ ลองรันดูนะฮะ ตอนนี้ผมปรับค่าฟินมากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ลองรันดู นี่เห็นว่าเราก็จะได้ variation ของฟินใหม่นะฮะ โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัด ผมจะแก้ตัวเลขให้มันต่างกันเยอะหน่อยนะครับ เช่นตอนนี้ผมไปที่ สองพัน ให้มันตัว fin width มันหนาขึ้นนิดหน่อย เอาละรันใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เราก็ได้ลักษณะของการค่า random ของฟินเรียบร้อยละโอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะของการควบคุมด้วยด้วย Dynamo นะครับเอ่อเรื่องสำคัญที่สุดจริงๆในในกรณีตัวอย่างของคลิปนี้ก็คือจะให้ให้พวกเราเห็นว่ากระบวนการที่เราทำพวก angular parameter เนี่ยนะครับง่ายสุดก็คือเราไปทำโปรไฟล์ข้างนอกนะครับ แล้วก็โหลดเข้ามา มันจะ control ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเราเขียนในที่เดียวกันเนี่ย การควบคุมมันมักจะมีปัญหาเรื่องกับเงื่อนไขที่เราล็อกเอาไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น equal ไม่ว่าจะเป็นความกว้างความลึกกับ rotation บางทีมันจะตีกันนะครับ แล้วก็ทำให้เราควบคุมไม่ได้นะครับ วิธีนี้น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ ก็คงพอเห็นไอเดียของการใช้ angular parameter กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ